นัดไปเจอกันทุกวันเลยอีเอ้ย ส่วนคู่นี้
มึงแต่ธันวาก็ขับรถรับส่งตินทุกวันวะเนี่ย
เว้ยเอ้ยเอ้ย มึง มึงเกือบหงายหลังไอ้สัส
ถ้ากลัวตกต้องกอดเอวเราไว้นี่
เย้
บ้าเหรอ แค่คนอีกแล้วจะนั่งตัวเกรงทำไมอ่ะ หลังเรานุ่มนะ
ว้ายตายแล้วไอ้ธันวามันแบบมันมันมัน มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันส่งมุกมาเรื่อยๆว่ะ
นี่คุณกำลังพาผมไปไหนเนี่ย
ไม่ฉันไม่กล้าตัดสัก อี พี เลยอ่ะมึง
ไม่บอก
ถ้าช็อตตั้งแต่
Just go with the flow.
ว้าว just go with the flow เออ
ไม่กล้าตัดสักตอนเลยอ่ะเธอตั้งแต่เปิด อี พี มาจนถึงซีนนี้คือดีมากอ่ะทุกอันเลยอ่ะ
โอ้ย ล็อกไว้ลูก ลูกล็อกไว้เดี๋ยวก็หล่นเออนั่นแหละ
นี่เอากระเป๋ามา
ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนไม่มองให้ดีไว้ก่อนคือกอดไว้เพราะเดี๋ยวมันจะหล่นไอ้ธันวามันซิ่ง
เออ อีบ้าฮิปปี้ดิ